สวัสดีครับผม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง TON MEE KIK นะครับผม ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไป ล่าโบนัสของ Bolt กันนะครับผม ซึ่ง Bolt ก็จะมีโบนัสให้นะครับ ก็คือ ภายใน 1 สัปดาห์ก็เราจะได้ ถ้าเราวิ่งครบ 25 งานเราได้ 1,000 บาทนะครับผม ซึ่งของผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ จนถึงวันนี้นะครับ วันที่ 3 กันยายนนะครับ ซึ่งวันที่ 28 จนวันที่ 2 ถึงวันที่2ผมไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ผมจะมาวิ่งวันนี้วันเดียวนะครับลืมไปครับข้อเมื่อวานผมได้มา 1 เที่ยวนะครับ วันนี้ผมต้องวิ่งอีก 24 เที่ยวนะครับ ถึงจะได้โบนัสนะครับผม วันนี้ผมออกมารับงานตั้งแต่ 6 โมงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆแล้ว ผมวิ่งมาได้ 14 เที่ยวแล้วนะครับ ผมก็เหลืออีกประมาณ 11 เที่ยวนะครับผม ซึ่ง การรับโบนัสของ Bolt เนี่ยครับ ถ้าเรามันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผม เงื่อนไขแรกก็คือต้องวิ่งครบ 25 เที่ยวนะครับ ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับ ก็คือวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ วันที่ 3 กันยายน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม ต้องวิ่งให้ครบ 25 เที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขอีกนะครับ ก็คืออัตราการยอมรับงานนะครับ ผมก็บอกว่าต้องยอมรับ 50% ขึ้นไปนะครับ ขั้นต่ำก็คือ 50% อัตราการยอมรับงานก็คือเหมือนมีงานเข้ามาทั้งหมดนะครับผมเรากดยอมรับนะครับ คือเหมือนว่าเราไม่ได้ปัดทิ้งนะครับผมอันนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราปัดทิ้งมันก็จะหักเปอร์เซ็นต์ไปนะครับผม อันนี้คืออัตราการยอมรับนะครับ ที่งานเข้ามาทั้งหมด ไม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือยกเว้นงานที่อยู่นอกรัศมี พูดเป็นดีกว่าก็คืองานที่อยู่ในรัศมีที่เราตั้งไว้ทั้งหมด นะครับ ถ้าเรากดยอมรับทั้งหมดเราก็ได้ 100% อันนี้เราไม่เสียหาย แต่ว่าเขาบอกว่าขั้นต่ำต้องได้ 50% ขึ้นไปนะครับผม และอันที่2ก็คืออัตราความสำเร็จ อัตราความสำเร็จก็คือเหมือนว่าถ้าเรากดรับงานแล้ว เราต้องส่งผู้โดยสารให้สำเร็จนะครับผมก็คือเราไม่กดยกเลิกงานระหว่างคันที่เรากดรับงานมาแล้วนะครับผม อันนี้เขาบอกว่าขั้นต่ำต้อง 70% ขึ้นไปนะครับผม เหมือนว่าเรารับงานมาแล้วอยู่ๆรถติดอะไรแบบเนี้ยเรากดยกเลิกอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์เราก็จะเสียไปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ 14 เที่ยวแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมแวะเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป รับงานที่ 15 กันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูครับวันนี้ว่าผมจะทำภารกิจล่าโบนัสของ Bolt สำเร็จหรือไม่นะครับ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งโบนัสตัวนี้มันมีมาประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วครับผม แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ว่างจะวิ่งนะครับผมก็มีเวลาว่างวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไป ล่าโบนัส Bolt กันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมวิ่ง Bolt อย่างเดียวเลยครับผมไม่วิ่งแอปอื่นนะครับผมเพื่อเอาโบนัส Bolt ให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับงานที่ 15 กันเลยครับผมเดี๋ยวผมเปิดรับงานแป๊บนะครับครับผมก็ได้งานที่ 15 แล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่แถวโลตัสพระราม 1นะครับเดี๋ยวไปรับตรงมาบุญครองนะครับผมก็ไปรับประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับผม ก็ได้ราคา 85 บาทนะครับผมตอนนี้ผมเปิดโหมด Bolt อย่างเดียวนะครับถ้าผมเข้าในเมืองผมจะเปิดโหมด Bolt อย่างเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรับลูกค้าเที่ยวที่ 15 กันเลยครับผมโอเคไป เจอลูกค้าแล้วครับผม
I never really know what's going on.
Thank you. Thank you.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
ก็ส่งเที่ยวที่ 15 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ 85 บาทก็ 4 กิโลก็ 10 นาทีนิดๆลูกค้าให้ 100 ลูกค้าให้ทิปมา 15 บาท โอเคเดี๋ยวเราไปหางานที่ 16 กันต่อเลยครับผมโอเคไป โอเคครับก็ได้เที่ยวที่ 16 แล้วครับผม ก็ไปรับประมาณ 2 กิโลกว่า แต่ก็ 10 นาทีเหมือนกันไปรับที่มาบุญครองนะครับผมแต่ไปส่งเมื่อกี้เห็นว่าน้อยมากก็เลยรับนะครับไปส่งประมาณ 2 กิโลกว่าก็ได้ 76 บาทเองครับผม วันนี้เน้นเที่ยวครับไม่เน้นราคาครับเดี๋ยวผมจะล่าโบนัสให้ได้นะครับคิดว่าถึงเที่ยวมันก็น้อยก็จริงแต่ว่าถ้าเราได้โบนัส 1,000 บาทผมว่าก็คุ้มนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปรับลูกค้ากันเลยครับผมเที่ยวที่ 16 นะครับผมโอเคไป นะครับผู้โดยสารมาแล้วครับผม ครับก็ส่ง เที่ยวที่ 16 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ได้มา 76 บาทก็ส่งแป๊บๆนะครับผมก็ประมาณ 10 กว่านาทีประมาณ 2 กิโลนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไป ตามหาเที่ยวที่ 17 กันเลยครับผมโอเคครับผมไป ครับผมตอนนี้ก็ได้ เที่ยวที่ 17 แล้วครับผมก็ไปรับผู้โดยสารที่แพลทินัมมอลล์นะครับซึ่ง ที่ที่ว่า รถติดหนักมากครับผม แต่ไม่จะเป็นไม่อยากไปเลยครับแพลทินัม เมื่อกี้ดูไม่ทันครับเลยกดรับไปแล้ว โอเคไหนๆก็รับมาแล้วก็ ไปรับครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารก่อนครับโอ้ย งานเข้าแล้วครับผมอันนี้ ครับผมเที่ยวที่ 17 เมื่อกี้ผมยกเลิกไปนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับไปรับตรงแพลทินัมมอลล์ซึ่งประมาณกิโลกว่า แต่ว่า GPS ขึ้นมาประมาณ 20 นาทีเลย ไม่ไหวผมเลยจำเป็นต้องกดยกเลิกไปครับผมก็ยังอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะได้โบนัสอยู่นะครับผมแต่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับ หลังจากนี้ก็คงยกเลิกเล่นๆไม่ได้แล้วครับผม แต่ตอนนี้ก็ได้หานที่ 17 ใหม่แล้วครับผมก็ไปรับแถว รัชดาภิเษกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวมักกะสันนะครับผมก็ประมาณ ไปรับ 3 กิโลเลยครับผมแต่ว่าดู GPS แล้วก็ประมาณ 5 นาทีมันไม่นานมากนะครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปส่งที่ผู้โดยสารที่สุขุมวิทกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารกันเลยครับผมโอเคครับไป ครับก็ส่งเที่ยวที่ 17 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดีหน่อยลูกค้าขึ้นทางด่วน ก็ลูกค้าให้ทิปมาอีก 11 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมแต่ไม่ขึ้นทางด่วนนี่รถติดยาวเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปหาเที่ยวที่ 18 กันครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 3นะครับ ได้มา 17 เที่ยว ก็เหลืออีกประมาณ อีก 8 เที่ยวนะครับผม ก็น่าจะพอไหวอยู่ มันต้องได้สิ มาถึงขนาดนี้แล้ว หานใกล้หานไกลไปหมดครับ ส่วนมากก็เน้นหานใกล้ๆก่อนครับ จะได้ส่งเสร็จเร็วๆ แต่หานชอบเด้งให้ไปรับไกลมากนะประมาณ 6 กิโล 5 กิโล เดี๋ยวถ้าประมาณสัก 3 กิโล 4 กิโลค่อยไปครับ ตอนนี้กำลังกดงานอยู่ครับผม โอ้ยไปรับ 6 กิโลกว่าไม่ไปครับ ถ้าต่ำกว่า 4 กิโลเดี๋ยวไปครับผม เลือกหน่อยครับว่าเดี๋ยวไปรับงานไกลไม่ไหว โอ้ยไปรับ 6.6 กิโล พักก่อน ไปรับ 6.7 กิโลไม่ไหว ก็จะยากหน่อยรับงาน อ่านให้ไปรับไกลมาก แต่หานก็เด้งอยู่เรื่อยๆเด้งตลอดเลย นี่ไปรับจุด 3.7 กิโลสุขุมวิท ไปยอมรับ ก็119 บาท
I'll see you
ครับก็ส่งเที่ยวที่ 18 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาอยู่แถวถนนสุรวงศ์ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหา เที่ยวที่ 19 ต่อนะครับ ก็กดงานที่ 19 อยู่นานเลยครับผม งานพาไป รับลูกค้าไกลๆผมไม่ค่อยรับ ก็เลยตอนนี้หางานที่ว่าไปรับไม่ไกลมาก ก็ถือว่ายังไกลอยู่ดีนั่นแหละก็แต่ไกลไม่เยอะมากก็ประมาณ 3.8 กิโล ก็ประมาณ 9 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปรับลูกค้ากันเลยครับผม ตอนนี้ยอดเงินก็ได้ไม่เยอะมาก เพราะว่า ไม่เน้นงานไกล เน้นงานใกล้ๆ เก็บรอบให้ครบ ตามที่ วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ก็เลยได้แค่ประมาณ 2,000 ต้นๆเอง ก็ถือว่าน้อยอยู่ ปกติป่านนี้ก็ได้เกือบ 3,000 แล้ว เพราะว่าผม ได้วิ่งงานไกลในราคามันก็จะได้เร็วนะครับผมว่าวิ่งงานช้ามันก็เสียเวลาไปรับบ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ผมจะเอาอย่างเดียวเลยครับ จะเอาโบนัสอย่างเดียวเลยครับผม ต้องเอาให้ได้เหลืออีก 7 เที่ยว ก็เหลือเวลาอีกเยอะครับ แต่ว่าผมก็กลับแค่ประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะครับ ผมว่า 4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวไปดูบอล ก็พยายามทำให้ครบ 25 เที่ยวให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับลูกค้าเที่ยวที่ 19 ของวันนี้กันนะครับผม โอเคครับ ไป ครับผมเที่ยวที่ 19 ก็ ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เที่ยวที่ 20 ต่อเลย แต่ว่าอยู่ในซอยแคบ ต้องหาที่กลับรถหน่อย ตอนนี้ผมอยู่แถวอารีนะครับผม ก็เมื่อกี้รถติดพอสมควร หาที่กลับรถยากมาก ขอหน่อย ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปรับผู้โดยสารเที่ยวที่ 20 ของวันนะครับผม ก็ใช้เวลา ตาม GPS ก็ประมาณสัก 5-6 นาทีนะครับ ก็ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ ก็ได้ราคา 92 บาทนะครับ วันนี้ก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับ 90 100 100 ต้นๆนะครับผม เพราะวันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ แค่รับให้ได้ 25 เที่ยวเพื่อเอาโบนัส 1,000 บาทก็พอแล้วครับ ส่วนค่าเที่ยวได้เท่าไหร่ก็ช่างมันครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ส่งเที่ยวที่ 20 เสร็จแล้วนะครับผม ติดแงกอยู่ที่แยกปทุมวันครับ โอ้ยรถโคตรติดเลย เมื่อกี้ผมพลาดเองนะครับ ไม่ได้ดูปลายทางว่าไปส่งที่ไหน ปกติช่วงเย็นๆแบบเนี้ยปทุมวันสยามเซ็นทรัลเวิลด์นี่ผมไม่ค่อยเข้ามาครับผมว่าตอนเย็นนี่ติดหนักมากครับผม เมื่อกี้พลาดครับ รีบไปหน่อยไม่ทันได้ดูปลายทาง ก็ติดแงกอยู่เนี่ยที่แถว อะไรนะ แยกปทุมวัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหางานที่ 21 กันต่อครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก5งานครับ ภารกิจเราก็จะสำเร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวไป หาห้องน้ำฉี่ก่อนถ้าปวดฉี่มาก โอ้ย เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเยี่ยวแป๊บ ครับ ตอนนี้ก็5 โมงครึ่งแล้วครับผม ก็เมื่อกี้มาแวะกินข้าวแถวโลตัสพระราม 1อยู่แป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวเหลืออีก5งานก็ไปลุยกันต่อครับล่าโบนัส ของโบวันนี้นะครับ หา 25 งานเพื่อรับ 1,000 บาทนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้ 20 เที่ยวแล้ว เดี๋ยวไป ต่องานกันงานที่ 21 กันเลยครับผม ตอนนี้ก็ได้งานแล้ว ไปรับแถว แยกปทุมวันนะครับ รถติดอีกแล้วครับผม เพราะว่าเมื่อกี้งานเข้ามาไปรับ 1 กิโลกว่าๆ ซึ่งมันอยู่ในรัศมีนะครับ ไม่กล้ายกเลิกเดี๋ยวกลัวเปอร์เซ็นต์รับงานไม่ถึงเดี๋ยวไม่ได้โบนัสนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปรับลูกค้ากันเลยครับผม โอเคครับ ไป Thank you so much. ตอนนี้ก็งานที่ 22 แล้วครับ ก็เหลืออีก 4 งานก็จะได้ ภารกิจก็จะสำเร็จแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับลูกค้า เที่ยวที่ 22 ของวันนี้กันครับผม โอเคครับ ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง bye bye love you
พูดไทยชัดจัง
เขาเป็นฝรั่งเซินเจิ้นค่ะ เขาเป็นฝรั่งแบบ ที่ไม่ใช่ฝรั่งอะ
ออกมาเกิดที่นี่เลยว่ะ
ใช่ค่ะเขาเกิดที่นี่
อ๋อครับ
ดูหลอนไดรี่กันดีกว่า เอ๊ะ เรียกนานมากเลยค่ะพี่กว่าจะได้
อ๋อ คือมันมีคนแต่ว่าเขาไม่รับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขา
แอปนี้มันก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าบางทีมันชอบเด้งไปหาคนขับที่อยู่ไกลอะครับผม
ยก อ๋อ
พอคนขับอยู่ไกล คนขับเขาก็ไม่ค่อยรับครับ
แสดงว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรใช่ไหมคะ
มันเป็นแบบนี้มานานแล้วบางทีของผมก็เจอผมก็ไม่รับบ่อยเพราะว่าบางทีเด้งมาแต่เราสามารถปฏิเสธได้นะครับถ้ามาไกลๆบางที7
อืม
กิโล8 กิโลให้ไปรับผู้โดยสารบางทีก็เป็นครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหว <laughs> พอดีของผมก็ไม่พอได้อยู่
หนู
มันยัง
เกือบ 2 ชั่วโมงอะ
เรียกกันนะครับ
ใช่
<laughs>
ไปค่ะลงรถค่ะ มามามาเดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์ให้เร็วๆลงมาก่อน
ครับก็ส่ง เที่ยวที่ 22 เสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็อยู่แถวรามนะครับก็เดี๋ยวเหลืออีก3เที่ยวนะครับจะได้ครบ 25 เที่ยว ตอนนี้อยู่ถนนรามคำแหง เกือบถึงแยกลำสาลีแล้ว ขออีก3เที่ยวกลับบ้านเลย กว่าจะได้แต่ละงานเมื่อกี้คุยกับลูกค้าคนล่าสุดนะครับเขาบอกว่า เขาเรียก แอป2 ชั่วโมงครับกว่าจะมีคนรับนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่า ไอ ให้ผู้คนขับ มารับไกลนะครับก็เลยคนขับก็ไม่ค่อยมีใครรับนะครับผมก็เลยอาจจะทำให้เขาหาคนมารับยากอะไรแบบนี้ครับผม ผมว่าแอป Bolt น่าจะทำให้เหมือน Grab นะครับก็คือหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็ได้งานที่ 23 แล้วครับผมกำลังขับไปรับคนที่ซอยมหาไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวเหลืออีก3เที่ยวนะครับผมก็ สำหรับ Bolt วันนี้ราคาก็ไม่ ความคิดผมนะครับ ผมว่า Grab ดีกว่านะครับ วิ่งได้ราคาสูงกว่านะครับผมรายได้น่าจะเยอะกว่า แต่วันนี้ผมก็ขับ Bolt ทั้งวันเลยครับมี Grab มาเที่ยวนึงเมื่อเช้า ก็เลยหลังจากนั้นก็ปิด รับงาน Bolt ตลอดเลยครับ เพื่อรับโบนัส 1,000 บาทให้ได้นะครับผม ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วครับผมก็เหลืออีก3งาน จะทันไหมเนาะ4 ทุ่มครึ่งผมต้องกลับไปดูบอลนะครับ <laughs> รถติดอยู่ในเมืองพักใหญ่ครับ วันนี้ก็เสียเวลาไปเยอะมาก เดี๋ยว มาบนคลองสยามอะไรแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวไป รับผู้โดยสารกันเลยครับไป ตรงนี้ครับ จอดอะไรไหมครับ ครับผมครับ ก็ส่งเที่ยวที่ 23 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ราคา 96 บาทนะครับ ลูกค้าให้มา 100 ก็ ทิป 4 บาทครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องทอน เหลืออีก 2 เที่ยวแล้วครับผมจะได้กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ ถนนลาดพร้าวนะครับ อยู่ซอยลาดพร้าว 60 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะที่ 24 เลยครับผมว่าจะได้งานไปส่งที่ไหนนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผมไป ครับผมก็ได้งานที่ 24 แล้วครับผม ตอนนี้ก็กำลังไปรับผู้โดยสารนะครับ ประมาณ 1 กิโลนะครับ 2 นาทีอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ก็อยู่แถวลาดพร้าวแล้วกำลังไปรับผู้โดยสาร เที่ยวที่ 24 ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับผม อีก อึดใจเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับผู้โดยสารกันเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงลูกค้าแล้วครับ ลูกค้าอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวบียอน พี่ เดี๋ยวผมออกทางนี้
ได้ครับ
โอเคสยามพารากอนนะพี่
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ส่งเที่ยวที่ 24 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีกเที่ยวเดียวนะครับผม ก็จะได้โบนัสแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สยามพารากอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู เที่ยวสุดท้าย สำหรับภารกิจ ล่าโบนัสของ Bolt กันนะครับผมว่าจะได้งานไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สยามพารากอนนะครับผมวนอยู่แถวๆนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไป หางานเที่ยวที่ 25 ของวันนี้กันนะครับผมไป ครับผมก็ได้งานที่ 25 แล้วครับผม เป็นงานที่เยี่ยมมากเลยครับ เป็นงานที่ว่าได้กลับบ้านพอดีครับ ไปแถวแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับผม เยี่ยมเลย แต่ว่าก็ไปรับสัก 5 กิโล แต่ก็ยอมครับผม ถ้าลูกค้ารอได้ ผมก็ไปได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับ ลูกค้ากันเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่สยามพารากอน ไปรับลูกค้าแถว ถนนรัชดาภิเษกอยู่น่าจะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมก็ไปไกลเหมือนกัน ก็ 5 กิโล แต่ก็ยอมครับ เพราะว่าได้งานกลับบ้านครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป รับ ผู้โดยสารเที่ยวที่ 25 กันเลยครับผม โอเคครับ ไป ขอบคุณครับ ครับก็ส่งเที่ยวที่ 25 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตรง ปากเกร็ด ก็ถือว่าวันนี้ทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มพอดี เดี๋ยวก็ 4 ทุ่มครึ่งดูบอลพอดีเลย ก็กลับมาแถวบ้านที่พักพอดีเลยครับผม โอเค ผมว่าของภารกิจของ Bolt นะครับผมว่าทำง่ายกว่าของ Grab นะครับผมว่าเพราะว่ามันได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วก็นับจำนวนเที่ยวอย่างเดียวนะครับผม สำหรับของแก๊ปเนี่ยเขาจะเป็นช่วงเวลา แล้วก็ เป็นช่วงเวลานะครับมันเก็บเพชรอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ผมก็ครบ 25 เที่ยวแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะดูอีกทีนึงครับว่า เขาจะจ่ายเงินยังไง สำหรับ 25 รอบของผมนะครับก็แบ่งเป็น 2 วันนะครับก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์แต่ว่าวันเสาร์ผมวิ่งแค่เที่ยวเดียวนะครับผมส่วนอีก 24 รอบก็มาวันนี้วันเดียวเลยครับคือวันอาทิตย์ ที่ 3 นะครับผม ครับเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จนะครับเงิน 1,000 บาทก็จะเข้าเครดิตทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เงินเข้าเครดิตผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเครวดเร็วทันใจไม่ต้องรอนาน แต่ยังอยู่ในเครดิตนะครับยังไม่โอนเข้าบัญชีนะครับผมก็คือเงินยังอยู่ในเครดิตอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะไปถึงรอบ วันตัดยอดก็จะโอนเข้าบัญชีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ได้ยอดมาเยอะมากก็แต่ว่าได้ โบนัสของ โบนะครับผม 1,000 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมวันนี้วิ่งรถไป350 กิโลเมตร สำหรับเพื่อนๆที่ ขับอยู่ก็น่าจะเคยได้โบนัสกันบ้างใช่ไหมครับผมเพราะว่ามันง่ายเพราะว่ามันระยะเวลามันเยอะ1 อาทิตย์ ถ้าขับทางอาทิตย์วันละ 4-5 รอบมันได้อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ภารกิจสำเร็จ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีคลิปดีๆอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครับผมก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ มีอะไรกดกระดิ่งกดได้หมดเลยครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย